ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุรัตน์บุญฤกษ์รหัส 5581135085
ค่ะ อยากจะทราบว่าการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศในศตวรรษที่ 21 ในความคิดของคุณเป็นอย่างไรอะคะ
ค่ะ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะ ครูจะต้องเป็นผู้ที่ ควบคุมนักเรียนในชั้นเรียนให้ได้นะคะ ก็คือว่าคุณครูไม่ต้องสอนอะไรมาก เพียงให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์นะคะ โดยที่ว่าครูจะต้องเป็นผู้ที่ว่ามีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ เช่น การเรียนแบบ e-learning Captivate เป็นต้นนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีก็ได้มีการพัฒนาอย่างหลากหลายนะคะ แล้วแต่คุณครูจะนำมาประยุกต์ใช้ยังไงนะคะ ก็คือว่าในความคิดของดิฉันก็คือครูในศตวรรษที่ 21 มีควรเป็นอย่างไรนะคะก็คือว่าให้คุณครูควรที่จะใช้เทคโนโลยีเป็นและมีความก้าวไกลค่ะ ขอบคุณค่ะ